นิทานไทย
เศรษฐีในคราบนายแบบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าฮิวอี้เฮอร์สกิน เขาเป็นคนรูปหล่อมีเสน่ห์ ผู้ที่เป็นที่ชื่นชอบท่ามกลางหมู่บุรุษและสตรี
เขาช่างเป็นคนดีจัง ทั้งใจดีแถมถ่อมตนอีกต่างหาก
ช่างมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้นะเขาพูดจาพร้อมกับสำนวนโวหารที่น่าฟังจริงๆ ฮิวอี้เป็นชายผู้ประสบความสำเร็จแทบจะกับทุกสิ่งแต่เขาเองก็ยังโชคร้ายเมื่อมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง พ่อของเขาไม่ได้ทิ้งอะไรเอาไว้ให้เลยนอกจากดาบทหารม้าและประวัติของสงครามที่คาบสมุทรซึ่งมันไม่ได้นำพาคุณค่าทางเงินตรามาสู่เขา ฮิวอี้ไม่มีงานทำและรายได้เพียงอย่างเดียวที่เขาได้รับมาก็คือเงินสองร้อยปอนด์ต่อปีซึ่งป้าของเขาเป็นผู้ที่คอยจ่าย เขาพยายามทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้เขาใช้เวลาถึงหกเดือนอยู่ในตลาดหุ้นที่ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้เหมาะสมที่จะอยู่เท่าไหร่นักจะว่าไปแล้วผู้คนที่เปราะบางเยี่ยงนี้จะทำอะไรได้ในจุดที่ดุเดือดอย่างตลาดหุ้นกันนะ จากนั้นก็ย้ายตัวเองไปเป็นพ่อค้าชาระยะหนึ่ง แต่ไม่นานเขาก็เบื่อกับความหลากหลายของชาที่เขาเองก็ต้องเป็นผู้ค้าขายมัน จากนั้นเขาเข้าสู่ธุรกิจการอบขนม เขาพยายามมอบพายแต่มันไม่หวานไปก็แข็งไปไม่ก็สุกเกินไป แล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรอื่นนอกจากชายผู้มีเสน่ห์ฉลาดพร้อมกับมาดที่เย้ายวนเต็มไปด้วยคารมคมคายและความมั่นใจแต่ไร้งานทำเหนือสิ่งอื่นใดฮิวอี้มีความรัก หญิงงามนามว่าลอร่าเมอร์ตันได้เข้ามาบุกหัวใจของเขา เธอเป็นลูกสาวของผู้พันวัยเกษียณผู้หนึ่ง
ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ที่รัก ผมพยายามทุกอย่างแล้วที่จะหางานทำ ทุกสิ่งที่ผมทำได้ก็แค่พูด
อย่าห่วงไปเลยที่รักคุณก็แค่จะต้องเข้มแข็งเข้าไว้ จนกว่าสิ่งที่จะใช่จะมาถึงตัวคุณคุณอย่ายอมแพ้นะคะ
ใช่ผมรู้ คุณวิเศษมากเลยรู้ไหม วิธีที่คุณพยายามที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผม
ทั้งสองคนรักกันมากและเป็นคู่รักหน้าตาดีแต่พวกเขาทั้งคู่ก็ไม่มีสตังค์แม้แต่แดงเดียว วันหนึ่งฮิวอี้ได้ไปพบกับนายพลเมอร์ตันเพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานกับลูกสาวเขานายพลเมอร์ตันเองก็ชอบในตัวฮิวอี้และต้องการที่จะเห็นเขากระทำสิ่งดีๆในชีวิตและทุกครั้งที่ฮิวอี้เริ่มพูดการมั่นหมายผู้พันก็มักจะพูดว่า
ฮิวอี้ไอ้ลูกชายที่รักกลับมาหาฉันเมื่อนายหางานทำได้แล้วเท่าที่นายพอจะเลี้ยงดูตนเองได้
ฮิวอี้มักจะเศร้าเสียใจอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่นายพันบอกเขาและลอร่าจะคอยอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะทำให้เขาสบายใจ วันหนึ่งฮิวอี้เดินไปแถวร็อกมอร์พาร์คที่ที่ครอบครัวเมอร์ตันอาศัยอยู่ เขาแวะเจอเพื่อนอลันวอลเกอร์ที่สตูดิโอศิลปะวอลเกอร์ วอลเกอร์เป็นศิลปินวาดภาพฝีมือดี เขาดูเป็นคนหยาบคายซกมกที่มีหนวดเคราเฟิ้มและใบหน้าตกกระ แต่เมื่อมันเป็นเรื่องของงานศิลปะ เขาคือมือฉมังเมื่อเขาถือพู่กันอยู่ในมือ
สวัสดีเพื่อนเก่า ฮิวอี้เพื่อนยากดีจังเลยที่ได้เจอนาย นี่มันดูวิเศษมากเลยนะ ขอบใจ ฉันแค่เหลือเก็บงานอยู่ไม่กี่จุดนี่แหละ
อลันวอลเกอร์กำลังวาดภาพชีวิตที่สวยงามของขอทาน ขอทานยืนอยู่บนแท่นที่มุมหนึ่งของสตูดิโอ พร้อมกับสีหน้าอันน่าเวทนาบนใบหน้าของเขา พร้อมกับมือหนึ่งที่เขาถือไม้ค้ำอยู่ ในขณะที่อีกข้างถือหมวกขอเงิน
ช่างเป็นแบบที่น่าประทับใจจริงๆ แบบที่น่าประทับใจเหรอ ฉันเองก็ควรคิดแบบนั้น นายจะไม่มีวันได้เจอขอทานแบบนี้ที่ไหนหรอก น่าเศร้าจัง แต่สำหรับช่างวาดภาพอย่างพวกนายแล้ว มันคงจะเป็นสิ่งที่ดีเลยสินะ โอ้แน่นอน นายคงไม่อยากให้ขอทานมีสีหน้าที่มีความสุขใช่ไหมล่ะ แล้วนายแบบเขาทำเงินได้เท่าไหร่กันล่ะสำหรับอาชีพแบบนี้ เออชั่วโมงละหนึ่งชิลลิง แล้วนายได้เงินเท่าไหร่จากการวาดภาพนี้ โอ้โอ้นี่เหรอ ฉันได้ราวสองพันปอนด์ อืมฉันว่านายแบบก็น่าจะได้เงินสัดส่วนจากการขายนะ พวกเขาเองก็ทำงานหนักพอๆกับนาย มันก็ยุติธรรมดีนี่ ว่าไหมล่ะ
ไม่นานนักอลันวอลเกอร์ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับช่างทำกรอบรูป
อย่าเพิ่งไปไหนนะฮิวอี้ เดี๋ยวฉันกลับมา
ชายแก่อาศัยจังหวะที่วอลเกอร์หายไปออกจากห้อง เขาไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านไม้ด้านหลังอีกที เขาดูเศร้าโศกจากความสิ้นหวังบนใบหน้าที่เหี่ยวแห้ง พร้อมกับเสื้อผ้าที่ฉีกขาดของเขา ฮิวอี้ได้แต่เวทนาและเข้าใจถึงความไม่มีแม้แต่เงินของเขา สิ่งที่เขาพบก็มีเพียงเหรียญในกระเป๋า
ชายแก่ผู้น่าสงสาร เขาคงต้องการมากกว่าฉันเสียอีก เอาละไม่ดื่มชาก็แล้วกันนะคืนนี้
เขาเดินไปยังอีกฝั่งของห้องและส่งเหรียญไปให้แก่มือของขอทาน ขอทานมองไปที่ฮิวอี้และยิ้มอย่างดีใจ
ขอบคุณท่านผู้ใจดีขอบคุณมาก
วอลเกอร์เดินทางกลับมาถึงพร้อมกับรอยยิ้ม ฮิวอี้บอกลากลับไปก่อนเพื่อที่จะไปหาลอร่า คืนนั้นฮิวอี้ไปยังสแตนลีย์คาเฟ่เขาเห็นวอลเกอร์นั่งอยู่ตรงนั้น
ไงเพื่อน นายว่ารูปเสร็จหรือยังล่ะ เสร็จแล้วใส่กรอบพร้อมแล้วด้วยโอ้แล้วก็ เอาเถอะนะนายพาตัวเองไปสู่ชัยชนะแล้วล่ะ จริงเหรอได้ยังไงกันน่ะ ชายชราขอทานที่ฉันวาดภาพเขาเขามีความสนใจในตัวนายมากหลังจากที่นายกลับไปเขามีคำถามมากมายแล้วฉันก็เล่าเรื่องนายให้เขาฟังทั้งหมดเลยว่านายเป็นใครอาศัยอยู่ที่ไหนนายทำงานอะไรแล้วมีเงินเดือนเท่าไหร่ โอ้โอ้อลันวอลเกอร์ฉันก็แค่เห็นว่าเขารออยู่หน้าประตูตอนที่ฉันกำลังจะกลับบ้านแต่ว่านี่นายล้อเล่นใช่ไหม ฉันแค่คิดว่ามันมีบางอย่างที่ฉันพอทำได้เพื่อจะช่วยเหลือเขา ฉันอาจมีเสื้อผ้าเก่าๆที่เขาอาจพอสวมใส่ได้แทนที่เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นพวกนั้นไม่มีใครควรจะมีชีวิตจมทุกข์หรอกนะ นายเรียกผ้าขี้ริ้วฉันเรียกว่าศิลปะแต่เอาเถอะบอกหน่อยว่าลอร่าเป็นยังไงบ้างชายชราก็สนใจในตัวเธอเช่นกันนะ อะไรกันนะ นี่นายไม่ได้หมายความว่านายพูดกับเขาเรื่องเธอใช่ไหม โอ้โอ้แน่นอนฉันพูดเรื่องเธอเขารู้ทั้งหมดแหละเรื่องของผู้พันกับลอร่ารวมถึงข้อตกลงในงานด้วยอลันวอลเกอร์นายเล่าให้ขอทานฟังในเรื่องส่วนตัวของฉันอย่างนั้นเหรอนายกล้าดียังไง เพื่อนเอ๋ยสิ่งที่นายพูดไปว่าเขาเป็นขอทานแท้จริงแล้วเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรปเขาอาจเหมาซื้อทั้งเมืองพรุ่งนี้ก็ยังได้แถมไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีเงินใช้ด้วยซ้ำนี่นายหมายความว่ายังไง ชายชราที่นายเห็นวันนี้นะก็ไม่ใช่ใครอื่นบารอนเฮาส์เบิร์กนั่นเองเขาเป็นเพื่อนที่ดีของฉันเขาซื้อทุกภาพของฉันเลยแถมให้ค่าตอบแทนฉันดีเลยล่ะเพื่อจะให้ฉันวาดภาพขอทานให้และฉันก็ต้องบอกเลยว่าเขาดูเจ๋งมากในชุดที่ขาดเป็นรูแบบนั้น บารอนเฮาส์เบิร์ก โอ้ให้ตายสิฉันเองก็ให้เหรียญเขาไปนะ นายให้เหรียญเขาเหรอ <laughs> โอ้ยขำจริงๆเลย <laughs> ปวดท้องท้องแข็งแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนเอ๋ยนายไม่มีวันจะได้เห็นเหรียญนั่นอีกเลยล่ะธุรกิจของเขาก็คือเงินของคนอื่นยังไงล่ะ นายก็น่าจะบอกฉันก่อนนะอลันวอลเกอร์ ฉันคงไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนั้นลงไปแน่นอน ก็ฉันไม่รู้มาก่อนนี่ว่านายน่ะจะให้เหรียญคนซะทั่วแบบนั้นน่ะและฉันก็ไม่รู้ด้วย ว่าท่านบารอนเองอยากให้ฉันเปิดเผยตัวตนของเขาให้นายรู้ตอนนี้นี่นะ
ฮิวอี้ค่อนข้างละอายกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เขาต้องคิดว่าฉันน่ะเป็นไอ้โง่แน่ๆเลย โอ้โอ้ ตรงกันข้ามเลยล่ะเขารู้สึกปลื้มใจเลยนะหลังจากที่นายไป ฉันเองก็สงสัยว่าทำไมเขาสนใจอะไรในตัวนายนักหนาแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วเขาจะลงทุนในเหรียญของนายด้วยความตั้งใจที่ดีงามเลยล่ะ <laughs> ฉันนี่ช่างโชคร้ายอะไรอย่างนี้งั้นฉันกลับบ้านไปนอนดีกว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟังเชียวนะมันต้องเป็นเรื่องที่น่าอายแน่ๆเลย ไร้สาระน่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจในความใจบุญของนายและการมีจิตใจที่ดีจิบชาสักถ้วยกับฉันก่อนสิไหนจะพูดเรื่องลอร่าก็ได้นะถ้าต้องการ
อย่างไรก็ตามฮิวอี้ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นักกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจึงกลับบ้าน เช้าวันถัดมาเมื่อฮิวอี้เปิดประตูเพื่อที่จะหยิบหนังสือพิมพ์เขาพบกับชายผู้แต่งตัวสง่างามกำลังเดินมาที่ประตู
ผมขออนุญาตพูดกับคุณเออร์สกีนได้ไหมครับ เออได้สิครับ ผมมาที่นี่เป็นตัวแทนของบารอนเฮาส์เบิร์กคือท่านบารอนอ๋อท่านครับ ผมหวังว่าท่านจะกล่าวคำขออภัยแทนผมให้ท่านบารอนทราบได้ ท่านบารอนสั่งให้ผมนำจดหมายนี้มาให้ครับเออเออขอบคุณนะครับ
ฮิวอี้นำซองจดหมายออกมาและเข้าไปด้านใน บนซองจดหมายนั้นมีข้อความเขียนเอาไว้ว่าของขวัญวันแต่งงานแก่ฮิวอี้เฮอร์สกินจากขอทานแก่ในจดหมายนั้นมีจดหมายเสนองานให้แก่ฮิวอี้ทำซึ่งเขียนเอาไว้ว่า
ถึงฮิวอี้เฮอร์สกินเพื่อนของผมอลันวอลเกอร์ได้เล่าเรื่องดีๆของคุณให้ผมฟังเขาบอกผมทุกเรื่องเกี่ยวกับความเต็มเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณและความเอื้อเฟื้อของคุณด้วยสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่คุณยังมอบเหรียญให้แก่ขอทานในความยากลำบากของเขานั่นคือการกระทำของคนดี และสิ่งที่คุณกับลอร่าเมอร์ตันต้องฝ่าฟันผมอยากจะตอบแทนความเมตตาของคุณด้วยการเสนองานให้คุณทำ บางอย่างที่คนมีเสน่ห์อย่างคุณจะมีความสุขได้ ผมขอให้คุณมีความสุขในอนาคต ขอแสดงความนับถือบารอนเฮาส์เบิร์ก
ฮิวอี้รู้สึกดีใจอย่างเหลือล้น เขาไม่สามารถควบคุมความสุขของตนเองได้ เขาเริ่มกระโดดโลดเต้นพร้อมดีใจ และเขาก็ได้ลงเอยแต่งงานกับลอล่าเมอร์ตัน ผู้พันมีความภาคภูมิใจกับงานที่เขาทำ อลันวอลเกอร์คือเพื่อนเจ้าบ่าวของเขาในวันแต่งงาน บารอนเฮาส์เบิร์กเป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์ในงานแต่งงาน ซึ่งทำให้ผู้คนต่างหัวเราะสนุกสนาน และบ่าวสาวก็เต็มไปด้วยความสุข จะยังไงก็แล้วแต่ ความดีจากหัวใจและความใจกว้างจะไม่ทิ้งให้คุณไม่ได้รับอะไรตอบแทนหรอกนะคะ